สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ อากาศเย็นดีนะครับ แดดไม่ค่อยร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับ เมื่อวานผมมาถ่ายคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น ตอนเย็นนะครับ คลิปมันก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ผมก็เลยหาแวะมาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนเช้า คือน้ำตกสำโรงเกียรติเนี่ย ก็ก็มีน้ำนะครับ เพียงแต่ว่าน้ำมันจะน้อยนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำตกห้วยจันทร์ที่เราไปดูมาเมื่อกี้ตอนเช้านะครับ น้ำตกสำโรงเกียรติจะน้ำน้อยกว่านิดนึง แต่ก็พอดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกชั้นล่างกันนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ตอนประมาณเก้าโมงเช้านะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันแล้วนะครับ น้ำตกที่นี่น้ำตกสำโรงเกียรติน้ำจะใสกว่าน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ เมื่อวานที่มาดูนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เวลา เก้าโมงเช้านะครับ ที่น้ำตกสำโรงเกียรติ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ความสูงของน้ำตกประมาณแปดถึงสิบเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมกะเอาด้วยสายตา น่าจะประมาณนี้นะครับ ปริมาณน้ำก็พอได้นะครับ ไม่ถือว่ามากแต่ก็ว่า แต่ก็ไม่น้อยนะครับ ดูพอสวยงามอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นด้านล่างให้เล่นน้ำตกได้ เป็น ทางน้ำไหลเลยนะครับ นี่ก็มีน้องๆมาท่องเที่ยวอยู่สองคนนะครับ อยู่ด้านบนก็กำลังลงมานะครับ เดี๋ยววนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับน้ำตกสำโรงเกียรติ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ก็พอได้นะครับน้ำตกพอสวยงามอยู่ สำหรับใครที่จะมาเที่ยว ช่วงนี้ก็แวะมาได้นะครับ น้ำตกพอมีให้ดูนะครับ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ